ข้อ 16 เส้นตรงที่ผ่าน 4 1 แล้วก็ขนานกับ 3 4 3x ลบ 4y เท่ากับ 6 ใช่ไหม ก็ตอนนี้ต้องรู้ว่าอ๋อเส้นตรงต้องรู้ความชันกับจุดผ่านเหมือนเดิม จุดผ่านมีแล้ว เหลือแต่ความชัน เนี่ยตรงที่บอกความชันก็คือตรงนี้แหละขนาน ขนานก็ต้องมีความชันเท่ากันก็หาความชันเส้นนี้ หาได้จากลบ a ส่วน b ความชันของเส้นตรงที่อยู่ในรูป ax บวก by บวก c จริงๆ 6 ย้ายมาก็เป็นลบ 6 แต่ไม่ย้ายก็ไม่มีผลเพราะว่าเราหาแค่ความชัน นะ ก็เลยได้ว่าความชันเท่ากับ ลบ a ส่วน b เท่ากับ3ส่วน4หาความชันได้ละ ทีนี้ก็มาแทนในสมการเดิมคือ y ลบ y 1เท่ากับ m x ลบ x 1 y 1คือ 1 x 1คือ4ก็แทนไปปกติ ย้าย 4 ขึ้นมาฝั่งนี้ จะได้ไม่ติด เศษส่วน 4 คูณ y ลบด้วย 4 เท่ากับแจก x เข้าไปเลยแจก 3 เข้าไปในวงเล็บ 3 คูณ x ลบ 12 ก็ย้ายไปฝั่ง ขวา x จะได้เป็นบวกใช่ไหม 3x ลบ 4y ย้ายมาฝั่งนี้นะ ลบ 4 ย้ายไปเป็นบวก 4 ลบ 12 บวกด้วย 4 ก็เป็นติดลบ 8 เท่ากับ 0 ก็ตอบข้อ 4 ย้าย 8 ไปอีก ย้าย 8 ไป มันจะได้ตรงกับเขา ข้อ 17 สมการ 2x บวก 2y บวก 3y เท่ากับ 4 มีจุดตัดแกน y ตรงกับข้อใด ต้องรู้ก่อนว่าจุดใดก็ช่างที่อยู่บนแกน y x ต้องเป็น 0 ใช่ไหม นี่ไงต้องรู้อันนี้ก่อนว่าจุดบนแกน y x เป็น 0 ก็เหลือแค่ข้อ 2 ข้อ 3 นี่แหละ จากนั้นใช้วิธีการแทนค่าก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรก็แทนรู้ว่าจุดตัดอยู่บนแกน y ก็คือแทน x เป็น 0 ลงไป ก็แทนลงไป แก้สมการได้ y เท่ากับเศษ4ส่วน3ตอบข้อ 2 คือไม่ว่าจะเป็นกราฟอะไรก็ช่าง ถ้าบอกว่าจุดบนแกน y ก็แทน x เป็น 0 ลงไปในสมการ หรือถ้าบอกว่าจุดบนแกน x ก็คิดในทำนองเดียวกันแทน y เท่ากับ 0 ลงไป ก็ได้ เส้นตรง 2y ลบ x บวก4เท่ากับ0ตัดแกน x ที่ a ตัดแกน y ที่ b พื้นที่ AOB เท่ากับเท่าใด ต้องรู้ก่อน O ก็คงจะหมายถึง จุด00นะ จุดกำเนิด จุด00นั่นแหละ ก็ เหมือนเดิมต่อเนื่องจากข้อเมื่อกี้นี้ก็คือถ้าตัดแกน x แทน y ด้วย0ตัดแกน y ก็แทน x ด้วย0เห็นไหม ตัดแกน x ก็แทน y ด้วย0แก้สมการใน x เท่ากับ4ตัด y เอาแทน x เท่ากับ0ได้ y เท่ากับลบ2เราก็ได้จุด a b ตามลำดับ ก็เขียนกราฟ ได้กราฟเส้นตรงในลักษณะแบบนี้ พื้นที่ AOB O ก็คือจุด00ใช่ไหมครับ พื้นที่เป็นรูปอะไรสามเหลี่ยม มุมฉากพอดี เอานั่นไหนเป็นฐานเป็นสูงก็ได้ นี่ฐาน4สูง2พื้นที่ก็มีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงก็ว่าไป ได้4ตารางหน่วย4ตารางหน่วย อ๋อไม่มี ตอบข้อ4ก็แล้วกันครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ว่าตรงนี้เป็น4ตารางหน่วย เอาตอบไม่มีคำตอบอ่ะ เพราะมันไม่มี เส้นตรง 8x ลบ 8x บวกด้วย 15y ลบ24เท่ากับ0อยู่ห่างจากจุดลบ2ลบ3เป็นระยะเท่าไหร่ ก็จริงๆมันก็ถามตรงๆตามสูตรใช่ไหม สูตรว่าไงล่ะ d เท่ากับ absolute ax บวก by บวก c ก็หมายถึงว่า a นะ8 b 15 c นะลบ24ระยะระหว่างจุดไปยังเส้นตรงก็คือเอา นี่แหละลบ2แทนลงนี้ ลบ3แทนลงนี้เอาแทนไป ส่วนด้วย square root a กำลัง2บวก b กำลัง2ก็แทนไป a 8 b 15แล้วทำไปตามเรื่องมัน ก็เลยได้ว่า เท่ากับ5หน่วย นะระยะเป็น5หน่วย ตอบข้อ4 20ก็ถามตรงๆเหมือนเดิม เส้นตรง 3x บวก 4y ลบ5ขนานกับ 3x บวก 4y บวก25เท่ากับ0ห่างกันเท่าใด ก็อย่างที่บอกไว้ตอนสรุปนะครับว่าถ้ามันจะขนานกันเช็คง่ายๆว่า เนี่ยสัมประสิทธิ์ x สัมประสิทธิ์ y เนี่ยต้องเท่ากัน หรือเช็คความชัน ลบ a ส่วน b ความชันเท่ากับลบ3ส่วน4ทั้ง2เส้นแปลว่ามันขนานกัน ก่อนจะเข้าสูตรก็อย่างที่บอกก็คือต้องทำให้เนี้ย ab เนี่ยเท่ากันก่อน เผอิญว่ามันเท่ากันอยู่แล้วก็ไม่ได้ทำอะไร แทนปกติใช่ไหม ก็แทนไป d เท่ากับ absolute c 1ลบด้วย c 2ส่วน square root a กำลัง2บวก b กำลัง2จริงตรงนี้ไม่ต้อง absolute อะไรยุ่งยากก็ได้เอาตัวมากเป็นตัวตั้งเลย เนี่ยตัวมากก็คือ25ลบด้วยลบ5ข้างบนก็ได้เป็น30ใช่ไหมเอาตัวมากตั้งคิดง่ายดี ไอ้นี่3 4ใช่ไหมคุ้นเคยอยู่แล้วเหรอ3 4 5เนี่ย ถ้าคนทำบ่อยๆก็ จะเร็ว ก็เป็น6คำตอบคือข้อ2สิ่งสำคัญของการเรียนเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์แล้วก็ภาคตัดกรวยเนี่ย ก็คือเราต้องพยายาม วาดรูปให้ได้นะ แล้วก็จำสูตรให้ได้ สูตรมีเยอะมาก อันนี้ก็เป็นแค่เบื้องต้น เนี่ย ใน part ของเรขาคณิตวิเคราะห์เนี่ย พอไปเจอภาคตัดกรวยก็มีวงกลมวงรีไฮเปอร์ อะไรกัน พาราโบลา ก็จำให้หมด เพราะว่ามันเยอะมาก สมมุติเราเรียนม.4 เนี่ยเราควรจะจำให้ได้ทั้งหมดอ่ะ พอจบม.4 เมตริกฟังก์ชันเลขา มองให้มันเห็นภาพรวมของมันให้ได้ พอม.5 ไปเจอตรีโกณตรีโกณยิ่งเยอะ เนี่ยถ้าเราจำได้ตลอดต่อเนื่อง นะทุกเรื่องทุกเรื่องต่อเนื่องตลอด ไม่ลืมเนี่ย พอไปม.6 เตรียมตัวสอบมันก็จะเตรียมตัวได้ง่ายเพราะ สูตรเราก็ทวนแป๊บเดียวอาจจะลืมบ้าง ก็เป็นธรรมดา แต่พอทวนมันจะทวนได้เร็วพยายามทำความเข้าใจเยอะๆทำโจทย์ เรื่อยๆนะครับ